สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง DB eFootball นะครับผม วันนี้เราพาทุกท่านมารับชมคู่รอบชิงชนะเลิศนะครับซีซั่น full การ์ดเขียว POTW นะครับ จะเป็นการเจอกันระหว่างคุณจอมกระทานะครับจากคลับพอสเปอร์แชมป์สูงสุดของ DB นะครับที่ 17 สมัย จะเจอกับคุณพัฒนะครับจากคลับ NGU หรือว่า Never Give Up นะครับ เดี๋ยวเรามารอดูกันว่าใครจะคว้าแชมป์สายเขียวไปครองนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูแล้วนักเตะฝั่งคุณจอมกระทากันก่อนนะครับ มาในแผน 4-1-2-3 long ball counter นะครับผม เริ่มที่ผู้รักษาประตูนะครับเดียโคคอตาคู่เซนเตอร์จะเป็นมัตไทเดลิกยืนคู่กับคริสเตียนโรเมโรนะครับ แบ็คขวาจอห์นสโตน แบ็คซ้ายเตโอเออร์นันเดส ส่วนกลางรับนะครับจะเป็นจิโอเมนี่กลางลูก 2 ตัวครับเปดี้ยืนคู่กับอเล็กซานโดเบเรนเกอร์นะครับ ส่วนหน้าเป้านะครับจะเป็นซอนนึงมินยืนด้านขวา เอ็มบัปเป้ยืนด้านซ้าย ส่วนหน้าเป้านะครับจะเป็นเดนิสฮุนดาฟนะครับผม ส่วนแล้วนักเตะฝั่งคุณพัฒนะครับมาในแผน 4-1-2-3 long ball counter เช่นกันนะครับ แผนเหมือนกันแต่ว่ายืนแตกต่างกันเนาะ ผู้รักษาประตูนะครับดอนนารุมาคู่เซนเตอร์นะครับคริสเตียนโรเมโรยืนคู่กับเวอร์จิลฟานไดแบ็กซ้ายเมนเดสแบ็กขวาเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนส่วนกลางรับนะครับดีแคนไรท์กลางลูก 2 ตัวเลโอเนลเมสซี่ยืนคู่กับเนย์มาร์ราฟาเอลเลอานะครับจะยืนปีกซ้าย แล้วก็ปีกขวาจะเป็นอุสมานเดมเบเล่ส่วนหน้าเป้าคนเดียวนะครับจะเป็นคีเลียนเอ็มบัปเป้นะครับผม สวัสดีครับ DB ขอนำท่านผู้ชมมารับชมคู่รอบชิงชนะเลิศนะครับ ระหว่างคุณจอมกระทาจากคลับพอสเปอร์จะเจอกับคุณพัฒนะครับจากคลับ Never Give Up โอเคครับ เกมเริ่มจะเป็นคุณพัฒนะครับได้เขี่ยลูกเล่นก่อน จะบุกจากซ้ายไปขวามาในชุดสีขาวนะครับ ส่วนคุณจอมมาในชุดสีแดงดำจะบุกจากขวาไปซ้ายตามจอภาพนะครับผม เงื่อนไขในซีซั่นนี้นะครับจำกัดนักเตะได้แค่การ์ดเขียวเท่านั้นนะครับ การ์ดอื่นๆนี่ใช้ไม่ได้เลยนะ เราจะใช้แค่การ์ดเขียวล้วนๆนะครับ มาลงแข่งกัน ก็คืออยากจัดให้มันหลายรูปแบบยิ่งขึ้นนะครับ ในรายการ DB นอกจากฟรีสไตล์ก็ยังมีการ์ดเขียวแล้วก็นักเตะ full นู่น full นี่ต่างๆ แต่เอาลูกนี้เป็นคุณจอมแล้วครับ ยิงเข้าไปแล้ว เปิดเกมมาแล้วครับลูกนี้บุกไหลมาภาพช้ามาดูแปรไปแล้วก็ไปฉลับนะครับลูกนี้จะสกัดแล้วแต่ว่าไม่พ้นแหละครับ เป็นการสกัดเข้าตัวเองไปแต่ว่า ประตูนะครับเป็นขึ้นเป็นเปดี้ได้ไปเอาแล้วครับคุณจอมได้เปิดไปก่อนครับ1-0กำลัง นั่งอธิบายกฎเกณฑ์ของซีซั่นนี้อยู่เลยนะครับ แต่คุณจอมก็ชิงนำไปแล้วครับตั้งแต่ต้นเกมเอาแล้วครับนำไวขนาดนี้เกมจะต้องมันอย่างแน่นอนแล้วครับ โอเคครับมาที่คุณดัฟไหลมาแล้วครับมาอีกเพลงหนึ่งของคุณจอมซอนทำยังไงคุณดัฟมาที่เปดี้ลูกนี้ปั่นโค้งๆแม่ติดเซฟแล้วก็ยังไงจังหวะ2ทันหรือไม่แต่บอลหลุดออกหลังเป็นลูกเตะมุม โอ้โห ได้ทักทายไป2จังหวะแล้วนะครับสำหรับคุณจอม เอาละครับจะได้เป็นลูกเตะมุม จะเปิดโดยเตโอเฮอร์นันเดส ตรงนี้เปิดเข้าไปลุ้นได้ขึ้นมองลูกนี้แม่เฉียดเสาออกไป โอ้โหคุณจอม3ครั้งติดๆแล้วครับแต่ยังนำอยู่แค่1ประตู โอ้ เอาละครับคุณพัดตั้งเตะขึ้นมา เกือบโดน3ลูกรวดนะครับสำหรับคุณพัดเปิดเกมมาเอาแล้วแต่คุณจอมาอีกแล้วครับจะไปพากเรื่องอื่นไม่ได้เลยนะครับตอนนี้ไหลมาอีกแล้วมาที่เอ็มบัปเป้ได้ยิงชนเสายังนับ2ไม่ได้แล้วก็ลูกนี้งัดเข้ามาใหม่ได้ขึ้นโมงลูกนี้แล้วจังหวะ2ลูกนี้ tap in 2-0โอ้โห อะไรครับเนี่ยดูภาพช้าลูกนี้เอ๊ะบอลออกไปยังนะลูกนี้เอาแล้วก็เอ็มบัปเป้นะครับงัดมาแล้วก็มาที่ซอนหนึ่งมินแหละครับ tap in เข้าไปนิ่มๆ โอ้โหอะไรครับเนี่ย คุณจอมนะครับออกนำเป็น2-0ไปแล้ว ในนาทีที่13เท่านั้นแหละครับเอาแล้วครับคุณพัดงานหนักถึงหนักมากแล้วครับ มาอีกเพลงหนึ่งแล้วครับจังหวะนี้คุณดับ มาที่เบเดนเกอร์ลูกนี้ได้ double touch แม่ยิงไปติดบล็อกคุณพัดเคลียร์มาก่อนแล้วครับยังตั้งหลักไม่ได้เลยนะต้นเกมของคุณพัด มาแล้วคุณจอมก็บุกโหมอย่างหนักครับ one two กัน2คนแล้วครับเล่นกันคุณดาบได้ double touch แล้วก็ปั่นโค้งโค้ง โค้งโค้งโอ้โห3-0มาดูภาพช้านะครับเล่น one two กันแค่ 2-3 จังหวะนะครับแล้วก็ได้ double touch หน้ากรอบยิงเข้าไปแหละครับ อะไรกันครับเนี่ย19 นาที3-0ไปแล้วล่ะครับ แม่คุณพัดยังไม่มีโอกาสยิงเลยนะครับ เนี่ยคุณจอมเนี่ยยิงไป 5-6 ครั้งแล้วครับได้มา3ประตู เหลือจะเชื่อ เอาแล้วครับคุณพัดจะอยู่นิ่งอยู่เฉยไม่ได้ในช่วงต้นเกม ต้องตีไข่แตกให้ไวแหละครับ แต่ผ่านไปแค่20 นาทีนะครับถือว่ายังมีเวลา เอาละครับลูกนี้มาอีกเพลงหนึ่งเอ็มบัปเป้ได้ปั่นลูกนี้แล้วติดเซฟ ยังอยู่ โอ้โห มารัวๆเลยครับชุดใหญ่ของคุณจอมยังได้เป็นลูกทุ่มลูกนี้ ยึกมาครับสโตนลูกนี้ทำยังไงงัดเข้ามาในลูกนี้งัดเฉยเลยผมงัดเอาแล้วครับจังหวะ2ยังได้อยู่เปดี้ turn ลูกนี้หมุนมาสวยลูกนี้จะงัดมาแต่จังหวะ2เป็นฟานไดเคียวออกมาดีแคนไดมงตั้งไปเอาละครับจะได้สวนของคุณพัดบ้างจะตีไข่แตกได้หรือไม่ล่ะครับเลเอาลูกนี้ตัดเข้าในมา เนมา ที่มาเป้ลูกนี้มีช่องแล้วครับมีช่องได้ยิงลูกนี้ใส่ซ้ายมาเหมือนกันตีไข่แตกแล้วครับโอ้โหเพนี้ของคุณพัดเอาละครับไล่มาแล้ว ดูภาพช้านะครับเป้ลูกนี้แม่นิ่งมากนะครับ double touch หักเข้าใน เอาแล้วครับ ไล่มาแล้วเป็น1-3โอ้โห4ลูกไปแล้วเหรอครับในช่วงต้นเกมผ่านไปแค่ครึ่งทางของครึ่งแรกอยู่เลยนะครับล่อกันไป4เม็ดแล้ว มาแล้วยังเป้ของคุณจอมอีกแล้วครับเปดี้ลูกนี้ทำยังไงเฟกเข้ามาในจะได้ยิงหรือไม่ลูกนี้ขี้ออกมา มาชุดใหญ่เลยครับแล้วลอกนี้ของคุณจอม คือ3ลูกไม่พอแล้วครับจะเอาต่อทำยังไงลูกนี้ยึกยักทำโอ้โห skill สุดยอดมากแล้วครับสำหรับคุณจอมลูกนี้ได้ fake ยิงแล้วก็ไปติดบล็อกแล้วบอลหลุดออกหลังเป็นลูกเตะมุม โอ้โหยังได้บุกต่อเนื่องแล้วครับสำหรับคุณจอม เอาแล้วครับคุณพัดจะตั้งรับอย่างไร เปดี้ลูกนี้ทำยังไงครับเรียกเพื่อนเข้ามาแล้วครับ เล่นสั้นๆมา งัดเข้ามาลูกนี้จังหวะ2ไปเข้าทางของคุณพัดมาแล้วแมเป้ลูกนี้ใช้ความเร็วเร็วกว่าแล้วครับ มีเพื่อนวิ่งจ่ายไปลูกนี้แม่ลึกเกินไปแต่ยังชิงไม่ได้เดมเบเล่ลูกนี้จี้มาปาดไปลูกนี้ก็ไม่ถึงเลยครับบอลทะลักไปถึงฝั่งคุณจอม คอต้าเคลียร์มาจังหวะ2เป็นดีแคนได้เก็บได้เอาแล้วครับพลิกบอลก็ไปเข้าทางของคุณจอมอีกแล้วครับจะได้เพลงหนึ่งถือว่าเกมเปิดมากนะครับคู่นี้สวนกันไปสวนกันมาแลกกันเลยแหละครับในช่วงต้นเกมเอาละครับเอ็มบัปเป้งัดมา ทำยังไง fake shot เปดี้เล่นแบบมั่นใจแล้วได้ double touch แล้วก็ใส่ซ้ายลูกนี้บอลหลุดออกหลัง โอ้โห ยังนับ4ไม่ได้ของคุณจอม ดูภาพช้านะครับ double touch แล้วก็แม่หลุดออกเสาไปอย่างน่าเหลือเชื่อนะครับ แม่คุณพัดรอดพ้น จากลูกที่4ไปได้อย่างหวุดหวิดแล้วครับ เอาละครับตั้งเตะขึ้นมา มงชงไป ฝั่งคุณจอมบ้างนะครับตรงนี้ เอาละครับซอนนึงมินรอเพื่อนอยู่ จ่ายเข้ามาในเมเลนเกอร์ลูกนี้แม่ทำยังไงจังหวะ2นอนสไลด์ขวางไปแล้วลูกนี้เนย์มาร์เคลียร์ออกมาเคลียร์ไม่ดีแล้วครับไปเข้าทางคุณจอมอีกแล้วเอาละครับเอ็มบัปเป้ออกซ้ายมาที่เปดี้ตบไปมาที่เอ็มบัปเป้4-1อะไรกันครับเนี่ย เล่นกันเพียงไม่กี่จังหวะแล้วครับดูภาพช้านะครับตรงนี้ one two กันแค่ 2-3 จังหวะนะครับ ได้ประตูที่4ไปแล้วล่ะครับคุณจอม โอ้โห เหลือจะเชื่อ มันเหลือจะเชื่อมากๆนะครับโอ้ รอกันไป5 เม็ดแล้วเหรอครับเอาแล้วตอนนี้ทดเวลา3นาทีแล้วครับในช่วงครึ่งแรก มาที่เปดี้ ยังไม่ทันได้อธิบายอะไรเลยนะครับในซีซั่นนี้ในคลิปนี้ <laughs> ยิงกันอย่างเดียวเลยครับเกมเปิดมากๆแล้วครับเอาแล้วมาอีกเพลงหนึ่งทำยังไงคุณดับหักเข้าในลูกนี้ fake shot จะเล่นยังไงลูกนี้จังหวะ2เป็นคุณดับถึงก่อนแต่ไม่ทันแล้วครับผู้ตัดสินเป่าหมดเวลาในครึ่งแรกไปเลย สรุปว่าเป็นคุณจอมนะครับที่ออกนำอยู่ที่4-1ยิง11เข้า4นะครับแล้วก็ครองบอล 69% ส่วนคุณพัฒนะครับยิง1เข้า1เอาแล้วครับครึ่งหลังจะเป็นงานแก้ของคุณพัฒแหละครับถือว่าเป็นงานหนักถึงหนักมากเลยนะครับด้วยสกอร์ที่ตามหลังอยู่3ลูกแล้วก็คู่แข่งเป็นคุณจอมกระทาแหละครับ แชมป์17 สมัยในรายการ DB แล้วก็ชื่อเสียงเรียงนามเนี่ยก็รู้จักกันดีอยู่แล้วแหละครับ ส่วนคุณพัฒนะครับนี่เป็นการเข้าชิงครั้งแรกเลยนะครับแล้วก็มาเจอกับคุณจอมกระทา แน่ในครึ่งหลังจะต้องเปลี่ยนแผนแล้วล่ะครับ น่าจะใส่กองหน้ามาเยอะกว่าเดิม จะต้องเปิดเกมแรกแล้วล่ะครับจังหวะนี้สำหรับคุณพัฒ โอเคครับครึ่งหลังสลับฝั่งกันแล้วนะครับ มาที่คุณจอม ลูกนี้ไหลมาจังหวะ2ไปเข้าทางคุณพัดลูกนี้ตวัดไปแม่เอ็มบัปเป้ชิงเล่นไปก่อนลูกนี้หลุดมาอีกแล้วครับคุณดับเอาหลุดมาไม่ถึงลูกนี้ทำยังไง fake shot เข้ามาในจะได้ยิงหรือไม่แล้วติดบล็อกจังหวะ2ยังไงซอนหนึ่งมินตวัดไปลูกนี้ก็บอลหลุดออกหลัง ยังนับท่าไม่ได้ของคุณจอม โอ้โห มาเป็นชุดเลยครับ ไม่รู้จะพูดคำไหนครับในเกมนี้สำหรับคุณจอม เอาละครับจังหวะ2ได้อีกแล้ว คุณพัดแทบจะไม่ได้ครองบอลเลยนะครับ มาที่สโตน ทำยังไงลูกนี้จ่ายไปติดแต่ยังเข้าทางบอลเหมือนจะเป็นใจฝั่งคุณจอมเอาแล้วครับเปดี้ลูกนี้ ออกซ้ายไปครับเตโอ ตบมาที่เปดี้ จะเล่นยังไงลูกนี้ fake shot ไปมั่นใจแล้วแหละครับคุณจอมนำห่าง3ลูกลูกนี้มาที่ซอนฮึงมิน5 ประตูต่อ 1ยิงเป็นเข้าแล้วครับเกมนี้ มาดูภาพช้านะครับลูกนี้ วนซ้ายวนขวาแล้วก็ได้ double touch นะครับได้ใส่ซ้ายแบบสุดคมเลยครับลูกนี้ อะไรครับเนี่ย คุณจอมนะครับนำห่างเป็น5 ประตูต่อ 1ไปแล้ว มาคุณพัดลูกนี้จะจ่ายไปก็เสียอีกแล้วครับมาอีกเพลย์หนึ่งของคุณจอม เปดี้ มาที่คุณดาบลูกนี้จะ double touch ได้หรือไม่ จ่ายไปก็ไม่ดีเลยครับจะสวนก็สวนไม่ได้แม่ขาดขาดเกินเกินไปหน่อยแล้วครับสำหรับคุณพัดมาแล้วครับได้ stunning ไงลูกนี้ก็โดนบล็อกไปก่อนแล้วจะได้สวนหรือไม่ลูกนี้จ่ายไปแม่ไปเข้าทางคุณจอมอีกแล้วล่ะครับเบเลนเกอร์เล่นยังไง one-two กับซอนหนึ่งมิน ออกขวามาสโตนลูกนี้ fake shot เข้ามาใน มาที่หน้ากรอบแล้วครับมีเหลี่ยมยิงลูกนี้ไม่ยิงแล้วก็แปรติดเซฟเซฟแล้วก็ลูกนี้จังหวะ2ยังไงเปดี้ double touch เบเลนเกอร์ได้ double touch แล้วก็ปั่นติดบล็อกแล้วบอลหลุดออกหลังโอ้โห มาเป็นชุดมาเป็นระลอกใหญ่ ได้ double touch หน้ากรอบลูกนี้แม่ไปติดหลัง ยังขึ้น6ไม่ได้นะครับคุณจอม แต่ยังได้เป็นลูกเตะมุม ตรงนี้เล่นยังไงครับเล่นสั้นมาแล้วครับจอเมนี่ ตบมาที่เดอริกได้ยิงแล้วติดเซฟได้ซ้ำแล้วเป็น6 ประตูต่อ 1จากซอนฮึงมิน โอ้โห แหมเดอริกนะครับยิงไปติดเซฟก่อนจังหวะแรกแล้วก็ดาบ2ไม่พ้นแล้วครับซ้ำไปจอๆของซอนฮึงมิน เอาแล้วครับคุณจอม6ประตูไปแล้วนะครับครึ่งโหลไปแล้วในเกมนี้ ส่วนคุณพัดแล้วครับงานหนักถึงหนักมากหนักกว่าเดิมนะครับตอนนี้ ของคุณจอมเปลี่ยนยกชุดเลยนะครับ เปลี่ยนใครมาบ้างก็ดูกันตามกราฟิกได้เลยนะครับ ส่วนคุณพัดนะครับ จะอยู่นิ่งอยู่เฉยไม่ได้ครับจังหวะนี้ โอ้โห เกมนี้ยิงยังไงก็เข้านะครับสำหรับคุณจอม ถือว่าเล่นด้วยความมั่นใจมากๆนะครับในเกมนี้ ส่วนคุณพัฒนะครับก็
Substitution on the field,
ช็อตไปดื้อๆเลยครับตั้งแต่ต้นเกม
number 14. Coming on the field is
ในรอบรองเนี่ยคุณพัฒชนะก็อตวูฟมาเลยนะครับล้มก็อตวูฟมาได้เนี่ยถือว่าแบบไม่
number 13.
ธรรมดามากๆนะครับ
Substitutions taking place.
ล้มตัวใหญ่ๆมาทั้งนั้นนะครับแต่ว่าพอมาเจอในรอบชิงเนี่ยด้วยความตื่นเต้นแล้วก็ประสบการณ์ต่างๆนะครับมันคนละแบบกันเนาะเจนเวทีกว่าก็ชนะไปนะ แล้วลูกนี้มาที่คุณจอมอีกครั้งก็ตัดได้ คือประสบการณ์แล้วก็ความนิ่งนะครับสำคัญมากๆนะครับในเกมนี้เอาแล้วมาแล้วลูกนี้เดยาบี้ลูกนี้ทำยังไงพลิ้วเหรอครับคนนี้ fake shot ไปมาเล่นด้วยความมั่นใจจะโตลูกนี้แม่ลั่นไปครับลูกนี้ไปเข้าซองดอนนารุม่า นะครับ คุณพัดเดินหน้าต่อประตูที่2จะมาหรือไม่ จูเนียร์วินิซิอุสลูกนี้จะจ่ายไปจังหวะ2แม่ก็ไม่แม่นแล้วครับไปเร่งไปรีบเกินไป แล้วครับเตโอ ดึงรอเพื่อนนิดหน่อยจ่ายไม่แม่นของคุณจอมโดนตัดไปแล้วแต่จังหวะ2ยังแย่งไม่ได้เอาแล้ว มาที่ใครวะเนี่ยดูไม่ชัดนะครับออกฟันได้ตัดไปได้ โรดิโก้มาที่ฝั่งคุณพัดบ้างซาร่าทำยังไงวนคุกคิกกันอยู่ ซอนหนึ่งมิน ซาร่าดีดไซด์มาครับซอนลูกนี้วันทูกันมาที่วินิซุสได้แปรมาแล้ว2-6ไล่มาแล้วครับ แหมเล่นกันไม่กี่จังหวะแล้วครับจังหวะนี้ วันทูกันแล้วก็หลุดเดี่ยวมาเลยครับได้ tap in เข้าไปที่เสา2เอาแล้วครับคุณพัดไล่มาแล้วเป็น2-6จะทันหรือไม่นะครับคือถ้าโมเมนตัมเกมกลับมาไวเนี่ยมันอาจจะทันก็ได้นะครับในเกมเนี่ย แล้วครับเกมเปิดมา ตรงนี้ฝั่งคุณจอมอีกแล้วครับมาที่ซาร่า ตบมาที่สโตนแล้วครับตรงนี้หักเข้าในมา วันทูไปแม่ก็โดนจับล้ำหน้าไปก่อนแล้วครับลูกนี้ แม่พยายามจะหาประตูที่7แล้วครับคุณจอม สกอร์ขาดแต่ก็เล่นเต็มที่เหมือนเดิมนะครับสำหรับนักแข่งเนี่ยถือว่า ครบเครื่องมากๆนะครับสำหรับคุณจอมในเกมนี้ เอาละครับคุณพัดถึงตอนนี้ก็สู้เต็มที่แล้วครับมาถึงรอบรองชนะรอบชิงชนะเลิศได้เนี่ยถือว่าสุดยอดมากๆแล้วนะครับล้มตัวใหญ่ๆไม่ได้ทั้งนั้น แล้วลูกนี้จะได้เป็นลูกออกข้างเป็นลูกทุ่มอยู่นะครับ ผมเสียงไม่ค่อยสบายนะครับตอนนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม เอาแล้วลูกนี้เบียดกันโรดิโก้ประตูที่3จะมาหรือไม่ จะจ่ายไปก็ไปเข้าทางของคุณจอมอีกแล้วหลุดมาลูกนี้แม่ปล่อยบอลไหล เอาแล้วมาที่เบลลิงแฮมวินิซิอุสลูกนี้จ่ายเบิ้ลไปก็ไม่ดีเลยครับ มาแล้วโซลันกี้ลูกนี้ทำยังไงมีความเร็วนิดหน่อย fake shot โอ้โห fake shot ไปเรื่อยๆแล้วก็ปาดมาลูกนี้แม่มาดอนโนมาตะคุบไปก่อนแล้วครับลูกนี้ จะปาดให้2-2นะครับแต่ว่าไม่ถึงนะครับเป็นดอนโนมาที่ออกมาอ่านเกมไปก่อนแล้วครับซาร่าลูกนี้จ่ายมา ทำยังไงแม่รับบรรทัดลั่นไปหน่อย มาที่ซาร่าฝั่งคุณพัดบ้างซอนเนมินพลิกบอลแล้วครับลูกนี้จะแม่ไปเล่นยากไปหน่อยนะครับจ่ายบอลช้าโดนฉกไป แล้วจังหวะ2ไขว้ไปครับโซลันกี้ ทำยังไงลูกนี้มาที่เลเอาจี้ออกซ้ายไป วนซ้ายวนขวาหักเข้ามาในลูกนี้โฉบเลี้ยวไปแม่ก็โดนจิ้มหมอกหลังไปก่อนแม่โดนทำลายจังหวะไปนิดนึงแล้วครับ จังหวะของราฟาเอลเลอานะครับลูกนี้แต่ยังได้ไปลูกเตะมุมอยู่ แม่ในเกมนี้แทบจะไม่ได้อธิบายอะไรเลยนะครับแป๊บๆเผลอแป๊บเดียวยิงเผลอแป๊บเดียวยิง ยิงกันเยอะมากๆนะครับในเกมนี้8ลูกไปแล้วล่ะครับ คือแทบจะไม่ได้อธิบายแล้วก็พูดในสิ่งรอบข้างเลยนะครับ
There will be 5 minutes added time.
เอาละครับตอนนี้ทดเวลา5 นาทีคุณจอมจะมีประตูที่7หรือว่าคุณพัดจะได้ประตูปลอบใจหรือไม่มาถึงตรงนี้ก็สู้กันเต็มที่แล้วครับเอาแล้วได้เดินบรรทัดมาลูกนี้ไหลมาติดโรเมโลเอาแล้วจะได้สวนเดยาบี้เล่นด้วยความมั่นใจมากๆนะครับเอาแล้ว วันทูไปแม่จ่ายเสียใจไม่ดีมาที่เบลลิงแฮมจะได้ประตูที่3หรือไม่ครับคุณพัดควายมาจูเนียร์ สันหนึ่งมินได้เดินบรรทัดแม่จะ stunning ก็โดนบล็อกไปก่อนแต่จังหวะ2ยังเก็บได้เอาแล้วแม่จะสวนแต่ก็หมดเวลาไปก่อนแล้วครับสรุปว่าเป็นคุณจอมกระทานะครับที่ชนะคุณพัดไปได้6-2 คว้าแชมป์ DB 32 น็อกเอาท์ในซีซั่นฟูลการ์ดเขียวไปครองได้สำเร็จแล้วครับยังไงก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะครับส่วนคุณพัดนะครับรองแชมป์ถือว่าสู้ได้เต็มที่มากๆแล้วนะครับยังไงก็ไว้มาลุยกันใหม่ละครับ โอเคครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง DB eFootball เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆแล้วก็ใครสนใจสมัครลงแข่งขันรายการ DB ก็มาสมัครกันได้นะครับผมตามช่องทางที่ขึ้นไว้หน้าจอตอนนี้เลยแล้ววันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ